งานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ถูพื้นอัตโนมัตินะครับใช้ 2 มอเตอร์ในการขับเคลื่อนนะครับ ด้านหน้าจะเป็นตัวฟองน้ำไว้สำหรับถูพื้น นี่ผม test ก็ดำเลยนะครับ เสร็จปุ๊บใช้อุลตราโซนิกในการหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับ เมื่อมีของมาขวางผนังหรือกำแพงนะครับ เกิน 20-30 เซนนะครับ ตัวมอเตอร์จะทำการถอยหลัง สั่งถอยหลังแล้วก็หันซ้ายหันขวานะครับ จนกว่าจะไม่มีอะไรบังหน้าเซ็นเซอร์แล้วเขาจะเดินหน้าต่อนะครับ ด้านบนจะเป็นจุดจ่ายน้ำนะครับ เราจะมีสายยางด้วยนะ นี่จ่ายน้ำดึงน้ำจากกล่องตัวนี้นะครับ เราสามารถบรรจุได้นี่ อันนี้มีฝาอยู่นะครับ มีฝาใส่น้ำเข้าไปปุ๊บแล้วก็ปิดนะครับ จบน้ำจะไม่รั่วเพราะว่าตรงนี้เป็นซีลยางนะครับ เป็นซีลยาง เสร็จปุ๊บมอเตอร์จะทำการทำงานปั๊มน้ำทุกๆ 10 วินะครับ 10 วิเขาจะหยุดแล้วก็เขาจะทำการปล่อยน้ำออกมาประมาณ 1 วินะครับ เพราะว่านิดเดียวมันก็จะเปียกแล้วนะครับนี่แล้วก็จะพ่นน้ำออกมาฟิชนะครับ ออกมาที่ด้านหน้า พอรถวิ่งอยู่น้ำจ่ายออกมาด้านหน้า มันก็จะไปเปียกชุ่มตรงบริเวณฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำนี้เป็นฟองน้ำอุตสาหกรรมนะครับ สามารถดึงออกเปลี่ยนได้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวลอง test การทำงานดูวิ่งดูนะครับ เปิดเครื่องปึ๊บมีของบังเขาจะถอยหลัง หันซ้ายหันขวานะครับ ถ้ามีของบังจะหันซ้ายหันขวา แต่ถ้าไม่มีของบังก็จะตรงมาเรื่อยๆ ซึ่งจนกว่าจะมีของมาบังนะครับ เสร็จปุ๊บก็จะวิ่งไปแบบนี้ แล้วก็จะจ่ายน้ำทุกๆ 10 วินะครับ 10 วิปล่อยน้ำ10 วิปล่อยน้ำออกมานะครับใช้แบตเตอรี่ในการทำงานนะครับ อยู่ด้านใน แล้วก็มีตัวช่องอีกช่องหนึ่งเอาไว้เสียบชาร์จนะครับเราจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยถ้ามีของบังปุ๊บขาบังก็จะหลบหลีกสิ่งกีดขวางไปเรื่อยๆ จะไม่ชนนั่นเองนะครับ นี่แล้วพื้นก็จะเปียกแบบนี้นะครับ อันนี้คือน้ำที่เขาปล่อยออกมานะครับเราปล่อยมันวิ่งไปเลยทั้งวันนะครับนะวิ่งมาหาแล้วปุ๊บเอาขาบังปุ๊บถ้าไม่มีของบังเขาก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำการถูพื้นไปให้เราเรื่อยๆประมาณนี้นะครับอ่านไม่ได้เซ็นเซอร์อ่านไม่ได้ต้องช่วยมันหน่อย ของที่บังมันเล็กจัดชาร์จผมมีไปให้นะครับ ตัวนี้ก็เสียบชาร์จ อันนี้ปิดก่อนนะเวลาชาร์จ พอเสียบปุ๊บไฟมันจะติดเป็นสีเขียว แล้วก็มาเสียบตึ้งมันจะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเราก็เสียบไว้เงี้ยประมาณไม่กี่ชั่วโมงก็เต็มนะครับ ประมาณ1ชั่วโมงน่าจะเต็ม เพราะว่าแบตเป็นแบต3เซลล์เล็กๆนะครับ ถ้าเต็มมันก็จะเป็นสีเขียว ก็จบ เราก็เอาลงพื้นเติมน้ำให้เรียบร้อย เปิดสวิตช์ใช้งานได้เลยนะครับ สนใจติดต่อทางเพจมาได้ครับ